เปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว Redmi Note 11 นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Xiaomi นั่นเอง จุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะมาเกริ่นให้ฟังกันก่อนแล้วกัน อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอที่ใช้หน้าจอ AMOLED นั่นเองนะฮะแถมยังมาพร้อมกับมาตรฐาน DCI P3 อีกต่างหาก โอ้โห มาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานภาพยนตร์จากทางสหรัฐอเมริกาเลยนะแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับความละเอียดของเขาเนี่ยมาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus อีกต่างหาก แถมค่าความสว่างของหน้าจอก็ยังสูงถึง 1,000 nit นะครับ เรียกได้เลยว่าเอาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยสบายๆเลยทุกคน แถมอัตรา refresh rate ของหน้าจอของเขาก็ยังสูงถึง 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ใครที่เป็นสายโซเชียลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมาะเจาะมากๆ ในเรื่องของ CPU นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 680 นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดเล็กเพียงแค่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปก็ให้มาครบทุกเลนส์ครบทุกระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักกล้องวายกล้อง depth กล้อง macro เรียกได้เลยว่าสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดี และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับเจ้าตัว Redmi Note 11 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ ข้อดีมีอะไรกันบ้าง ข้อเสียมีอะไรกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ขอกราบไหว้และวิงวอนกันเลยทีเดียว มาดูกันในส่วนของการดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ สีที่ผมได้มาจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะ เรามาดูกันที่สีแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือสีดำนั่นเองสำหรับสีดำเนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นงานพ่นทรายนะครับ เวลาที่เรามือจับสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นมือนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไม่มีการเคลือบเงานะ ไม่มีลวดลายกราฟิกอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นงานแบบด้านๆแบบนี้เนาะ สีดำนี่ก็เรียบหรูนะครับ เหมาะกับคุณผู้ชายมากๆเลยส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสี blue นะครับ สี blue ที่ผมได้มาเนี่ยการดีไซน์ของด้านหลังก็จะเป็นงานด้านเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีพวกกากเพชรระยิบระยับเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับ เวลาจับก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ ได้มาทั้งหมด 2 สีนะครับ ใครชอบสีไหนไปลองจับลองเล่นที่ร้านตู้ก็ได้ หรือว่าจะไปลองจับที่ช็อปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ ตัวนี้เป็น Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยเนาะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับจะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับแล้วก็จะมีลำโพงตัวที่ 2 นะครับรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่นะค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็จะมีตัว IR Remote นะครับที่เอาไว้เป็นรีโมทคอนโทรลสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทางแบรนด์เสี่ยวมี่นะแล้วก็จะมีไมค์นะครับตัวที่ 2 มาให้ใช้งานด้วยฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตกันเลยทีเดียวโอเคทุกคนเรามาดูกันในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มจากน้ำหนักของตัวเครื่องแล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะครับน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 179 กรัมนะครับส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยรุ่นนี้ดีไซน์สวยและบางมากๆเลยอยู่ที่ 8.09 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะถ้าใครเป็นคนที่ชอบเครื่องแบบเล็กๆพกพาง่ายนะครับรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนทีนี้เรามาดูกันในส่วนของคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้วนะเรามาดูกันหน่อยว่าความแรงของรุ่นนี้ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับคะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น 261,314 คะแนนนะครับเป็นคะแนนของ CPU เนี่ย 76,587 คะแนนคะแนนของการ์ดจอจะอยู่ที่ 49,940 คะแนนนะครับถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะในเรทราคานี้โอเคทุกคนเรามาดูกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยทางเสี่ยวมี่ก็จะดีไซน์กล้องแบบนี้มาเกือบจะทุกรุ่นเลยแหละ panel ของหน้าจอนะครับมาดูกันหน่อยถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะเพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะฮะสีสันความสว่างความสดใสไม่ต้องเป็นห่วงเลยทุกคนค่าความหนาแน่นของพิกเซลจอสำหรับรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 409 ppi นะครับส่วนใครที่แบบว่าเอาไปวิ่งพวก Grab วิ่งแพนด้าเนี่ยถามหารุ่นนี้กันเยอะมากว่าเหมาะเจาะหรือเปล่านะครับสู้แสงได้ดีไหมรุ่นนี้นะครับออกไปสู้แสงด้านนอกได้สบายๆเลยเพราะว่ามาพร้อมกับค่าความสว่างของหน้าจออยู่ที่ 1,000 nit นะครับ 1,000 nit เนี่ยอาจจะน้อยกว่าเจ้าตัว Redmi Note 10 รุ่นที่แล้วอยู่หน่อยๆนะครับถ้าเป็นรุ่นนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 nit แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ 1,000 nit นะครับแล้วถ้าหากว่าเราเอาไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยก็สบายๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามีฟังก์ชัน Sunlight Display นะครับสามารถที่จะเพิ่มแสงเวลาที่ออกไปด้านนอกนะครับทำให้เรามองตัวหนังสือเนี่ยอ่านไลน์อ่านเฟซนะครับก็ยังมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวส่วนเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับรุ่นนี้มีขนาดที่กระทัดรัดพกพาง่ายนะครับอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะ ส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอรุ่นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับ การดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube เนี่ย โอ้โหอรรถรสดีมากๆนะ บวกกับหน้าจอที่เป็นจอ AMOLED นะครับทำให้เวลาที่เราดูคอนเทนต์เนี่ย สีสันก็สีสดนะครับ ความสว่างของจอก็ดี แถมฮาร์ดแวร์ที่สามารถดู YouTube เนี่ยก็จะเป็น 1080p นะครับ สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด L1 นะครับ หรือว่าความละเอียด HD นั่นเอง การแสดงส่วนที่เป็นสีมืดเนี่ยบอกได้เลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับ พวกจอ AMOLED Super AMOLED เนี่ย โอ้โห การแสดงส่วนที่เป็นสีมืดนี่คือมันมืดได้สนิทมากๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังมีฟังก์ชัน Ready Mode นะครับ 3.0 มาช่วยถนอมสายตาเวลาที่เราเล่นยามค่ำคืนได้อีกด้วย ส่วนถ้าใครจะใช้งานในส่วนของธีมสีมืดนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบมากๆนะครับ นั่นก็คือแถบการแจ้งเตือนบนหน้าจอของเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะต้องบอกเลยว่าแถบการแจ้งเตือนของเขาเวลาที่มีข้อความเข้า message เข้าเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอน ไปดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้เข้ามาพร้อมกับจอ 90 Hz นะ ใครที่เป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอรรถรสคือดีมากๆนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่เนี่ย รุ่นนี้สามารถเลือกมาที่ 60 Hz ได้เช่นเดียวกันนะ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเขาไม่มีฟังก์ชัน Adaptive Refresh Rate นะครับ หรือว่าการแปรผันไปตามการใช้งานเนี่ย รุ่นนี้ไม่มีนะ จะเลือกเจาะจงเลย จะเอาอยู่ที่ 60 Hz หรือว่าจะเอาที่ 90 Hz ก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้สามารถโค้ดแอปได้หรือเปล่า รุ่นนี้สามารถโค้ดแอปได้นะ แล้วก็รองรับได้หลายแอปมากๆ คือบางรุ่นเนี่ยอาจจะรองรับได้แค่ 3 แอปนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยรองรับได้เยอะมากๆ ถือว่าเป็นข้อดีเลยแหละสำหรับคนที่แบบว่ามี LINE 2 อันนะครับ Facebook 2 อัน Instagram 2 อันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของหมวดทับซ้อนนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิม ส่วนใครที่มีความลับเยอะนะครับ อยากจะล็อกแอปนะครับ ใส่รหัสล็อกเอาไว้ไม่ให้ใครเปิดแอปพลิเคชันของเราเนี่ย รุ่นนี้ก็มีฟังก์ชันล็อกแอปมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ รับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลของแอปของเราได้อย่างแน่นอน มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ CPU เนี่ยใช้เป็นของ Snapdragon 680 นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ แล้วก็ในเรื่องของ Clock Speed นะครับ รุ่นนี้ Clock Speed สูงสุดจะอยู่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เรียกได้เลยว่าเร็วและแรงอย่างแน่นอน ในส่วนของการ์ดจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Adreno 610 นะครับ เรามาพูดกันในเรื่องของเกมกันหน่อยนะครับ เกมที่ผมไป test มาจะมีอยู่ทั้งหมด 2 เกมนะครับ ซึ่งเกมที่ผม test เกมแรกจะเป็นเกม Free Fire นะฮะ มาดูกันที่การตั้งค่าของเกมกันหน่อยนะครับ กราฟิกเนี่ยตัวนี้ผมเลือกเป็นแบบระดับสูงนะ ในส่วนของความคมชัดระดับสูง ผมเลือกเป็นแบบขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับ Shadow เป็นแบบเปิด frame rate สูงเนี่ยผมก็เลือกเป็นแบบขั้นสูงนะครับ จากการที่ลองเล่นมาประมาณสัก 3-4 ตานะครับ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยสำหรับเกมนี้นะฮะอาจจะเป็นแค่อุ่นๆนะ ตัวนี้ผมเล่นแค่ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงนะฮะ ความร้อนเนี่ยอยู่ที่ระดับอุ่นๆ ในเรื่องของความลื่นไหลนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ ภาพของตัวละครเวลาวิ่งอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะ smooth ตาดีนะครับ แล้วก็เวลาที่บังคับซ้ายขวากระโดดอะไรแบบนี้รู้สึกว่า touch ของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนคนที่เป็นห่วงในเรื่องของอาการ lag อาการหน่วงอะไรแบบนี้เท่าที่ผมเล่นมานะครับ ยังไม่เจอนะ เรียกได้เลยว่าสามารถเล่นเกม Free Fire แบบปรับสุดเนี่ยได้แบบสบายๆเลยครับ ภาพ HD เนี่ยผมเลือกอยู่ที่ระดับสูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูงนะ สูงมากนี่คือตัวเครื่องของเขายังไม่รองรับ Particle ตัวนี้เป็นแบบสูงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด frame rate สูงเนี่ยผมเลือกเป็นแบบขั้นสูงนะฮะ เรียกได้เลยว่าปรับสุดหมดทุกอย่างเลยทุกคน ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เล่นแบบ 60 frame rate เนี่ยก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลย frame rate จะตกอยู่ที่ประมาณ 59 60 อยู่ประมาณนี้นะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าใครเป็นคนที่เน้นในเรื่องของเกม ROV เนี่ย 60 frame rate สบายๆ frame rate นิ่งๆกันเลยทีเดียว
You have defeated an enemy. Legendary. Legendary. An enemy has been defeated. Double kill.
มาดูกันในส่วนของ RAM กับ ROM กันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มีจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะครับนั่นก็คือตัว RAM 4 ROM 128 แล้วก็ตัว RAM 6 ROM 128 นั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ RAM เนี่ยเราก็ยังสามารถเพิ่ม RAM ได้อีก2 กิกนะครับนั่นก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมี RAM 4 นะครับก็สามารถเพิ่มอีก 2 เป็น RAM 6 นะครับถ้าใครซื้อตัว RAM 6 มาก็สามารถใช้งาน RAM 8 ได้อีกด้วยการที่มีแรมเยอะๆเนี่ยมันช่วยทำให้เราเปิดแอปพลิเคชันได้หลายแอปได้ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอาการหน่วงหรือว่าสะดุดนะครับสลับแอปไปมาก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียว ในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยจะเป็นแบบ UFS 2.2 นะครับ สามารถอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยได้ดีกว่าพวก eMMC ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะช่วยทำให้การประมวลผลเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน13 นะครับ รุ่นนี้ได้เวอร์ชันล่าสุดมาใช้งานด้วยนะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับนะครับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัว 4 เลนนะครับ เรียกได้เลยว่าครบทุกระยะกันเลยทีเดียว ตัวแรกนะครับเรามาดูกันที่กล้อง wide กันก่อนสำหรับกล้อง wide เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้องหลักนะครับ ตัวนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง depth 2 ล้านพิกเซล และตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลนส์ macro นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่part ของแบตเตอรี่กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ทีเด็ดของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะรองรับชาร์จเร็วได้ถึง 33 วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Pro ด้วยนะ ถ้าเป็นตัว Redmi Note 10 เนี่ยจะเป็นรองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์อย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเป็น 33 วัตต์ Pro ด้วยนะครับ Pro นี่คือมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าการชาร์จตั้งแต่ 0 จนถึง 100%เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เรียกได้เลยว่าเร็วกว่าเจ้าตัว Redmi Note 10 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21%ด้วยกันนะใครเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบตหมดไวนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะชาร์จแบตตั้งแต่ 0 จนเต็มถึง 100%ได้แล้ว ซึ่งทางเสี่ยวมี่นะครับก็เคลมมาว่าสามารถที่จะดูวิดีโอเนี่ยต่อเนื่องอยู่ที่ 22 ชั่วโมงนะครับ สามารถโทรต่อเนื่องได้ถึง 43 ชั่วโมง แล้วก็สามารถที่จะฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง 215 ชั่วโมงอีกด้วย โอเคทุกคนเรามาดูกันในส่วนของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยมาดูกันที่การถ่ายในไทยวัสดุแล้วกัน ตัวนี้ผมไปซื้อพวก อุปกรณ์การเกษตรนะ สีสันความคมชัดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับ ตัวนี้แสงมันอาจจะน้อยไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าในเรื่องของโหมด Beauty ก็สามารถที่จะเกลี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเนาะ เพราะว่าค่าที่มาจากโรงงานเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าปรับมาแบบเนียนจ๋าๆนะครับ สีสันประมาณนี้เนาะ ออกมาดูกันที่การถ่ายด้านนอกกันหน่อย การถ่ายด้านนอกนะครับ สีสันมันอาจจะเป็นออกแนวจืดๆติดเหลืองหน่อยๆนะ เพราะว่าที่ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยก็มีทั้งแดดทั้งต้นหญ้านะครับ พอ AI มันเห็นว่าเป็นพวกฉากที่มีต้นไม้เยอะอะไรเยอะมันจะปรับโทนแสงมาประมาณเนี้ยทุกคนดูดิ ซูมดูรายละเอียดนะครับ พวกผิวหน้าอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตั้งค่ามาจากโรงงานเนาะ สีสันมันจะประมาณนี้ทุกคน ถ้าเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ เรามาดูกันหน่อยว่ารุ่นนี้การตัดขอบเป็นยังไงกันบ้าง การตัดขอบถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ไม่มีส่วนที่เบลอกินเข้ามาในตัวแบบด้วยนะครับ มาดูรูปอื่นกันหน่อย ก็โอเคนะ ผมถือว่าทำได้ดีกว่าการถ่ายแบบปกตินะครับ เขาตัดขอบได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยในเรื่องของสีสันเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นติดจืดนิดนึงนะสำหรับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ถ้าได้ contrast ที่จัดมากกว่านี้ น่าจะดีนะครับ เสียดายตรงที่ว่าสีเนี่ยมันอาจจะเป็นติดจืดหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปบุคคลกันหน่อยนะครับ ทุกคนสำหรับรุ่นนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นสีจืดๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของความติดเหลืองเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะ ถ้าเป็นการถ่ายบุคคลนะครับ สังเกตมาค่อนข้างที่จะหลายรูปนะครับ จะเป็นออกแนวเหลืองๆหน่อยอ่ะ ดูดิ รูปนี้แบบเหลืองค่อนข้างชัดเจนเลยอ่ะ ดูดิ รูปนี้ <laughs> ติดเหลืองมากนะครับส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โอ้โห ตัวนี้จะไม่ได้ออกเหลืองนะ จะเป็นลักษณะแบบสีจืดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ติดเหลืองนะ ตัวนี้สีค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ย ผมถือว่าก็ทำได้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ กล้องหลังก็ตัดฉากได้ค่อนข้างดี Beauty อาจจะไม่ได้เนียนมาก เพราะว่าผมเอาแบบมาจากโรงงานเลยนะครับ มันเซ็ตค่ามาประมาณนี้เนาะ ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ดูดิ ตัดขอบได้ดีเลยนะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่มในเรื่องของสีสันให้มันแบบ contrast จัดมากกว่านี้ สีสดมากกว่านี้ น่าจะโอเคนะ ตัวนี้ผมว่า เพราะว่าในเรื่องของความคมชัดเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้ว ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งนะครับ สีสันเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบอมฟ้าๆหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าโทนแสงที่ได้โทนสีที่ได้จะเป็นออกอมฟ้านิดนึงนะ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์นะครับ ถ้าเป็นการถ่ายภายในห้าง ภายในที่ร่มอะไรแบบเนี้ย สีสันผมถือว่าดูดีแล้วก็ดูโอเคกว่าถ่ายกลางแจ้งนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นติดจืดหน่อยๆนะ ตัวนี้ สีสันไม่ถือว่าเพี้ยนมากนะครับ ส่วนการถ่ายรูปด้วยเลนส์วายเนี่ย สีสันมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับ เนื่องจากว่าค่ารูรับแสงมันแคบกว่ากล้องหลักนั่นเองนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าพอถ่ายได้นะครับ ซึ่งความคมชัดเวลาที่เราซูมในรายละเอียดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะ จะถ่ายได้เฉพาะกล้องหลักนะครับ กล้องวายเนี่ยไม่สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนได้ ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับธรรมดานะคะ normal เลย แล้วก็ในเรื่องของแสงของสีอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะติดมืดนะครับ อาจจะไม่ได้มีความสว่างมากเนาะ แล้วก็โทนสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจืดนะครับ โทนสีเนี่ยค่อนข้างที่จะจืดเลย เอาเป็นว่าถ้าใครจะเน้นในเรื่องของโหมดกลางคืนถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้นะ ถือว่าอยู่ในระดับที่พอถ่ายได้แล้วกันสำหรับรุ่นนี้ มาดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่าเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับ อยู่แบบ standard เลย มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันก่อนละกัน ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้าสำหรับรุ่นเนี้ยมุมมองอาจจะเป็นแคบๆนะ แล้วก็สีสันของวิดีโอเนี่ยอาจจะเป็นจืดๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความนิ่งนี่คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่นิ่ง <laughs> เวลาเดินนี่คือมีอาการสั่นพอสมควรเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
มา test งานวิดีโอกันหน่อยนะครับ กับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับทุกคน มุมมองเนี่ยอาจจะเป็นแคบๆสักนิดนึงนะ มา test การเดินดูหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าวิดีโอของเขาเนี่ยนิ่งไหม อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ
ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ เรามาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างเนาะ 1080p 30 frame rate เนี่ยในเรื่องของสีสันถือว่าโอเคนะครับ พอใช้ได้อยู่นะ เวลาเดินมีอาการสั่นเหมือนกันนะ ใน rate ราคาเนี้ยปกติแล้วส่วนใหญ่ เสี่ยวมี่เขาจะให้กันสั่นมานะแต่ว่ารอบนี้คือไม่มีกันสั่นมาให้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า
สำหรับคลิปนี้จะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับทุกคน ย้อนแสงเป็นยังไง เดี๋ยวมา test โฟกัสลองดูนะครับ สลับฉากไปมาก็ถือว่าโอเคนะ โฟกัสได้ค่อนข้างไวนะครับ ซูมดูหน่อย ภาพค่อนข้างที่จะแตกนะครับเวลาซูมเนี่ย
ส่วนคลิปนี้จะเป็น 1080p 60 frame rate นะครับ 60 frame rate นี่คือวิดีโอจะเป็นแบบลื่นๆแล้วนะ ในเรื่องของสีสันก็อาจจะเป็นจืดๆหน่อยนะผมว่านะในความรู้สึกส่วนตัวจืดๆหน่อยในเรื่องของความนิ่งก็ยังไม่นิ่งนะครับเวลาเดินก็ยังคงมีอาการสั่นอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น 1080p 60 frame rate นะครับ ตัวนี้จะมีแถบซูมมาให้เราใช้งานด้วยนะ 2.7x นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดมากอ่ะ เดี๋ยวมาเทสการเดินดูหน่อยว่าวิดีโอของเขามันนิ่งหรือเปล่า อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ
ส่วนคลิปนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับสามารถถ่ายวิดีโอด้วยมุมกว้างๆได้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับความละเอียดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับมุมมองมาอย่างกว้างเลยนะแล้วก็สีสันของวิดีโอผมถือว่าเลนส์วายของเขาทำได้ดีนะสีค่อนข้างที่จะสว่างสดใสดีทีเดียวเวลาเดินมีอาการสั่นค่อนข้างแรงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่า
ส่วนคลิปนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ มุมมองมันก็จะได้กว้างมากขึ้นเนาะ อันนี้ย้อนแสงนะครับ สีสันความคมชัดดูได้เลยนะครับ เลนส์วายนี้ก็สามารถซูมได้เหมือนกันนะทุกคน
มาดูกันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ลำโพงเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับนั่นก็คืออยู่หน้าจอเนี่ยตัวที่1นะครับตัวที่2จะอยู่ด้านล่างเนาะแต่มาลองเทสกันหน่อยตัวนี้ผมเปิดเสียงสุดเรียบร้อยแล้วนะ
ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธออาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไป
เบสค่อนข้างดีนะครับ
ไหนเลย อยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ ชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เสียงคนร้องชัดมากคมมาก
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดี ก็และฉันเอาใจทุกเรื่องตลอดและให้
ภาพตามโต๊ะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่ามันนางสาวไทย ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา
โอเคนะครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนสุดคุ้มจากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นั่นก็คือ Redmi Note 11 นั่นเองนะครับถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นเกมก็เหมาะนะครับเน้นในเรื่องของสายโซเชียลก็เหมาะมากๆโอ้โหสมาร์ทโฟนอะไรที่สามารถตอบโจทย์ได้เยอะแยะขนาดนี้ถ้าใครสนใจสินค้านะครับเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะมั่นใจได้เลยว่าสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับของแท้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe นะครับฝากกดติดตามด้วยนะเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ